พระอภัยมณีตอนที่ยี่สิบสองต่อ นางฟังคำทำเหมือนจะเยื้อนยิ้ม ประไพพริ้มพจนาอาชาไสย อยู่พร้อมพรักนักสนมกรมใน พลไพร่นับแสนทั้งแดนหญิง ทั้งสาวทั้งแสนสาวชาวแม่ออกแซ่ซอ แต่ตัวน้องดอกจะลารักษาศีล ไม่ไกลใกล้ไปมาริมธานิน ใช่จะสิ้นคืนวันดังบัญชา บวชใช้บนพ้นแล้วไม่แคล้วคลาด คงรองบาทบทเรศพระเชษฐา แต่เรือแตกแยกทางกลางคงคา ยังกลับมาพานพบประสบกัน พระก็ทราบบาปบุญทั้งคุณโทษ เหมือนหนึ่งโปรดน้องให้ไปสวรรค์ อันข้าบาทมาตุรงค์ทั้งพงพัน ก็หมายมั่นพึ่งพาพระบารมี พระฟังนางทางเปรียบประเทียบถ้อย ล้วนเรียบร้อยหรือว่ามารสี อันตัวพี่ฝีปากไม่อยากดี จะพาทีห้ามปรามก็ขามใจ แต่จะถามตามจริงสักสิ่งหนึ่ง จะถือโทษโกรธขึงไปถึงไหน หากจะว่าถ้าพี่มิให้ไป จะขืนใจหรือสมรจะผ่อนตาม นางนบนอบตอบว่าถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉันก็ต้องสนองถาม ว่าเกี่ยวข้องน้องไฉนในใจความ จึงห้ามปรามโปรดเล่าให้เข้าใจ พระยิ้มพลางทางสนองว่าน้องรัก ที่รมจักรเจ้าไปเล่าบอกเขาไฉน นางว่าเล่าเขาก็จริงทุกสิ่งไป แต่จริงใจนั้นจริงยิ่งกว่าคำ นี่แน่น้องต้องอย่างว่าล้างช้างล้ม ย่อมนิยมจะเอางาราคาขำ คนเจรจามาเล่าเขาก็จำ เอาถ้อยคำแม่รู้อยู่ด้วยกัน นิจาพระจะมานึกถึงว่าเอา นึกเอาว่า ก็นึกก็น่าใคร่หัวเราะเพราะเคราะห์ฉัน ก็เป็นไรไม่เอาคำที่รำพัน จะหวงกันกายาไว้ว่าไร เพราะว่าคำสำหรับกับรูปร่าง ใช่อยู่ต่างกายามาแต่ไหน ธรรมดาว่าคำของผู้ใด ก็ย่อมได้ตัวคนนั้นเหมือนสัญญา นางยิ้มพลางต่างทางตอบว่าชอบอยู่ ใครเป็นผู้เล่าเหตุพระเชษฐา ยายมิเอาคนนั้นมาบัญชา เมื่อน้องว่าให้พระฟังเมื่อครั้งนั้น จะทำบุญทูลถวายฝ่ายกุศล มิผ่อนปรนเปรียบเปยเฉลยไข พระก็ทราบบาปกรรมน้ำพระทัย จะห้ามได้เจียวหรือองค์พระทรงยศ พระว่าพี่นี้ก็จะอนุญาต แต่จะปรารถนาคำเป็นกำหนด อันข้อที่จะลารักษาพรต จะได้จดจำไว้ในอุรา นางแกล้งว่าน่ารำคาญด้วยผานเกล้า มีแต่เซ้าซี้ซักเสียหนักหนา ฉวยบวชไปไม่ถึงวันที่สัญญา เป็นวาจากลำเปล่าไม่เข้าการ แม้น้องมิทำวนด้วยบนไว้ ก็ไม่ไปจากเขตนิเวศสถาน นางกล่าวนางกล่าวแกล้งแสร้งไว้อาลัยลาน พระสงสารแสนสะอื้นกลืนน้ำตา และอวยพรพูลสวัสดิ์มธุรส เจริญพจน์พรหมจรรย์ให้หรรษา หยิบพานทองรองเครื่องที่ทูลลา ขอสมาเสร็จส่งให้นงเยาว์ แล้วว่าที่ศรีครินทร์นั้นถิ่นฐาน มีกุฎีวิหารหรือโฉมเฉลา นางนบนอบตอบความตามสำเนา เป็นกุฏเปล่าก่อไว้แต่ไรมา สำหรับขัด สำหรับกษัตริย์ขัตติวงศ์ ออกทรงพจน์ ยังพร้อมหมดมีอยู่ที่ภูผา พรุ่งนี้เช้าเกล้ากระหม่อมจะทูลลา พระตรัสว่าพี่จะช่วยไปอวยชัย นางรับคำบังคมบรมนาถ ลาลีลาศกลับมาที่อาศัย จึงถามเหล่าสาวสรรกำนัลใน ใครจะไปบวชบ้างเหมือนอย่างเรา สาวสุรางค์ต่างตามเสด็จหมด รักษาพจน์อดอารมณ์ได้ชมเขา อรุณน้อยพลอยคำนับลงกับเพลา ฉันจะเอาบุญบ้างเป็นนางชี สินสมุทรว่ากระนั้นฉันจะบวช จะได้สวดมนต์กับน้องเป็นสองสี นางรับคำสำรวนชวนพาที ทำบัญชีฉีกผ้าขาวให้สาวใช้ ที่ของนางอย่างเอกเศวตพัตร ให้เย็บถัดแต้มทองล้วนผ่องใส ต่างหนังสือเผื่อสองพระหน่อไท้ เป็นไตรไตรเตรียมการใส่พานทอง สาวสุรางค์ต่างคนก็เขียนผ้า เอาน้ำยาจิ้มแล้วยิ้มย่อง เหมือนหนังสือรือเหลืองเป็นเครื่องทอง จนย่ำคล้องเคาะระฆังยังนั่งเล็ม บ้างเก็บพุทธรักษาหามะกลำ ทำประคำน้อยน้อยร้อยด้วยเข็ม บ้างขาดสายหลายใบยังไม่เต็ม เที่ยวเก็บเล็มเลือกหาในราตรี ครั้นรุ่งรางนางกษัตริย์ทรงสนาน กับกุมารพี่น้องทั้งสองสี น้ำกุหลาบอาบสิ้นทั้งอินทรีย์ ขัดฉวีวรรณเปล่งดังเพ็ญจันทร์ นุ่งภูษาข้าเมืองเรืองจำรัส คาดเข็มขัดรัดพระองค์ทรงกระสัน ทรงสร้อยนวมสวมประสานสังวาลวรรณ ทองทองกรกันจุกงามอร่ามเรือง ฝ่ายพระน้องสององค์ทรงกรอบพัก เยาวลักษณ์ทรงมงกุฎบุตรน้ำเหลือง ธรรมรงค์ลงยาลดค่าเมือง อร่ามเรืองนิ้วพระหัตถ์จำรัสพลอย ครั้นเสร็จสรรพกับสองดรุณราช สนมนาถนางในเคยใช้สอย ที่นุ่งขาวห่มขาวนั้นราวร้อย ล้วนน้อยๆน่ารักลัคนา จากบัลลังก์พรั่งพร้อมล้อมลีลาศ มาปราสาททรงเดชพระเชษฐา เห็นพร้อมพรั่งทั้งพระอนุชา นางทุลาทั้งพี่น้องสองกุมาร พระอภัยใจคอให้ท้อแท้ ชำเลืองแลดูพระนุชสุดสงสาร ศรีสุวรรณแย้มเยื่อนเอื้อนเอื้อนองค์การ ร้องเรียกหลานลูกยามาพาที พระเจ้าป้าลาบวชเพราะบนไว้ ไม่อาลัยปรางมาศปราสาทศรี ก็พี่น้องหมองใจกับใครมี จึงจะหนีบวชบ้างเป็นอย่างไร นางขวยเขินเมินหน้าไม่ว่าขาน แต่กุมารพี่น้องสนองไข หม่อมฉันรักพระป้ากว่าใครๆ จะไปไหนไปด้วยได้ช่วยกัน พระยิ้มพลางทางว่าพระป้าบวช มีแต่สวดมนต์เย็นเพลก็ฉัน พระเจ้าลุงจะเป็นไข้ไปทุกวัน ไม่ผ่อนผันช่วยบ้างหรืออย่างไร อรุณน้อยทูลว่าถ้าฉันบวช แล้วจะกรวดน้ำถวายให้หายไข้ ต่างสำรวนส่วนสุดาจะลาไป พระอภัยพักเศร้าเปล่าอุรา ถอนสะอื้นฝืนชวนพระน้องนาถ จากปราสาทนำทางนำนางไปข้างหน้า พวกขอเฝ้าเหล่าอำมาตย์ มาตยา มาพร้อมหน้ากราบก้มบังคมครัน ทั้งสององค์ทรงที่นั่งยานุมาศ พระหน่อนาถทรงเสลี่ยงเคียงเคียงคั่น นางโฉมยงทรงวอจรจันทร์ ฝูงกำนัลพรั่งพร้อมล้อมลีลา ตำรวจเวรเกณฑ์แห่ทั้งดาบหอก อยู่ริ้วนอกเรียงรายทั้งซ้ายขวา เสียงเซ็งแซ่แออัดรัถยา ออกนำหน้าด่วนเดินบนเนินดิน ร่มระรื่นพื้นไม้ใบชอุ่ม สระประทุมดาษดาพฤกษาศิลป์ พระพายผาสาโรจน์มาลินริน ระรื่นกลิ่นหอมหวนรัญจวนใจ แล้วเข้าป่ามาลีมีต่างๆ สองข้างทางดอกดวงพวงไสว พิกุลแก้วแถวกระทุ่มชอุ่มใบ มะเฟืองไฟตูมตามดาษเดีย ถึงธารน้ำลำเนาภูเขารุ้ง ดูเรืองรุ่งราวกับลายระบายเขียน บ้างเขียวขาววาวแววแก้ววิเชียร ต่างโล่งเรียน เลื่องเหลืองเรืองระยับ กุฏน้อยน้อยร้อยเศษสังเกตนับ เครื่องสำหรับกุฎีก็มีพร้อม ต้นไม้ดอกออกลูกบุกริมกุฏ ต้นสายหยุดพุดลำดวนให้หวนหอม กุฏิที่กุฏใหญ่ไทรเรียงเคียงพยอม ทอดกิ่งค้อมข้ามหลังคาดูน่าชม สองกษัตริย์ทัศนารุกขาเขา มาตามเงาเงื้อมผาริมอาสม ทั้งห้าองค์ลงเดินเนินจงกรม ระรื่นร่มรุกขาน่าสำราญ ถึงที่สุดกุฏใหญ่ยอดบรรพต รูปดาบสปั้นไว้ในวิหาร พระหยุดยั้งนั่งที่ศิลาลาน นางชวนหลานลูกยาอุ้มผ้าไตร เข้าในกุฏจุดธูปเทียนประนต พระดาบสบรเมศทำเพศใส ต่างตั้งสัตย์ตัดบ่วงไม่ห่วงใย แล้วครองไตรบริบูรณ์มุ่นชฎา ประนตนั่งนะโมได้สามจบ ขอเคารพรับบัญญัติซึ่งสิกขา ว่าดังๆตั้งต้นแต่ปานา ถึงอิทะถึงอิมาทะสะเสร็จสำเร็จการ บรรดาเหล่าสาวสุรางอยู่ข้างหลัง ประนตนั่งแน่นมาหน้าวิหาร ค่อยว่าตามสามกษัตริย์นมัสการ สมาทานถือพรตดาบสนี นางโฉมยงทรงประคำประธรรมราช ชวนหน่อนาถนัดดาลาฤาษี และพาเหล่าสาวสุรางค์หรือนางชี มากุฎีหลังใต้ต้นไทรทอง สถิตแท่นแผ่นผาที่หน้าฉาน พระกุมารเคียงนั่งอยู่ทั้งสอง ตั้งมหาวาหุดีอัคคีกอง ตามทำนองนักพรตดาบสนี ตามบรรดาสานุศิษย์ทั้งร้อยเศษ อยู่กุฏรอบขอบเขตคีรีศรี ล้วนเคร่งครัดมัสการกองอัคคี ตามวิถีไสยศาสตร์ไม่คลาดคลา ฝ่ายองค์พระอภัยวิไลลักษณ์ชวนน้องรักศรีสุวรรณและผันผาย เดินมาทางนางชีกุฎีราย เที่ยวถวายธูปเทียนเวียนลงมา ศรีสุวรรณนั้นเด็ดดอกรักไว้ เที่ยวเลือกให้ดาบสที่หมดหน้า นางฤาษีหนีองค์พระอนุชา ตลอดมาถึงกุฏพระบุตรี นางกษัตริย์ตรัสเชิญพระภูวนาถให้นั่งอาสน์เอกเอี่ยมเทียมฤาษี กระซิบสอนนัดดากุมารี ไปพาทีทักทายถวายพร สองกษัตริย์ตรัสโมทนาสนอง เอาเทียนทองมาถวายสายสมร แล้วว่าขอปวารณาสถาวร อนุสรณ์ศิษย์ขาดเป็นญาติโยม บวชแต่สักสามวันเท่านั้นเถิด อย่าให้เกิดโรคซูบเสียรูปโฉม ถ้าถือเคร่งเร่งรุดมักทรุดโทรม เอ็นดูโยมบ้างเถิดนะคุณพระมุนี นางนิ่งนั่งฟังคำพระร่ำสอน ถวายพระพรตามจริตกิจฤๅษี ตามแต่บุญวาสนาบารมี มิรู้ที่รูปจะว่าล่วงหน้าไป พระอนุชาว่าจิตฉันคิดคาด เป็นสังฆราชมั่นคงไม่สงสัย อันเขารุ้งกรุงผลึกน้องนึกไว้ เห็นจะไม่ขาดคนริมหนทาง นางฟังคำทำขึงแล้วจึงว่า ตามศรัทธาสารพัดไม่ขัดขวาง พระอภัยนั้นมิใคร่จะไกลนาง แต่ระคางครหาเป็นราคี จึงอำลาดาบสโอรสหลาน มาเกณฑ์การให้รักษามารสี ทั้งไพร่นายรายรอบขอบคีรี มิให้มีเภทภัยสิ่งใดพาล แล้วชวนพระอนุชากับข้าเฝ้า กลับคืนเข้าพระนิเวศเขตสถาน จึงออกท้องพระโรงรัชชัชวาล ดำรัสการกับมหาเสนาใน อุศเรนเห็นจะกลับมาทำศึก เหมือนเรานึกมั่นคงอย่าสงสัย เร่งตั้งป้อมซ่อมแปลงกำแพงไว้ เกณฑ์พวกไพร่พลหัดให้จัดเจน ทั้งม้ารถคชสารทหารรบ ให้รู้ครบท่าทางทั้งด้านเขน ทั้งปักษ์ใต้ฝ่ายเหนือเร่งกะเกณฑ์ ออกตระเวนแว่นแคว้นแดนบุรี ให้อารักษ์แต่งทำคำรับสั่ง ไปปิดทั้งประตูบุรีศรี แล้วบอกไปให้เมืองเอกโทตรี ว่าใครมีวิทยาวิชาการ ทั้งล่องหนทนคงเข้ายงยุทธ เพลงอาวุธเข้มแข็งกำแหงหาญ รู้ตำราฟ้าดินสิ้นชำนาญ ประกอบการกลศึกที่ลึกลับ ให้มาเป็นข้าเฝ้าเราจะเลี้ยง ให้ชื่อเสียงรุ่งเรืองเครื่องเครื่องประดับ ต่างเห็นชอบนอบนบเคารพรับ เสด็จกลับเข้าปราสาทราชวัง